ดี หน้าปากซอยเปล่าไปไหมครับ หืม นะ หืมหิวเหรอ เพิ่งกินเพลง
หรือว่าไม่เอา
ไปหน้าปากซอยเหรอ
เอาอยากดู
หืม
เอา
ไปไปวิ่งเล่นกันดีกว่าเนาะใช่ไหมวันนี้
ไม่ดี
หืม อ๋อ
ชื่อแชมป์นะ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับ
อยู่ข้างบ้านนี้เอง
อ๋อครับผม
สวัสดีจ้า นี่หนูเป็นใครล่ะลูกเห็นมาอยู่บ้านน้องมีนเขา
อ๋อผมเป็นน้องชายพี่มีนะครับ
อ๋ออ๋อเป็นแค่น้องชายเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คิดว่าเป็นแบบแฟน
อะอะไรนะครับ
แฟนพี่ไงแบบแฟนอะไรอย่างงี
อ๋อ
้
ครับ
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะเขาเลือกเขาเรื่องนี่หนูชื่ออะไรจ๊ะ
อ๋อผมชื่อตุลครับ
อุ้ยน้องตูนเหรออุ้ยก็คือมาอยู่บ้านน้องมีนเขา
ครับผม ครับผม
ก็ดีแล้วเห็นหมอมีนเขาอยู่คนเดียวแบบเงาเงาพอหนูเข้ามาอยู่ปุ๊บก็แบบ
อ๋อ
<laughs> มันก็ฟินเออเออคือมันมันก็จะแบบสนุกขึ้นมาแล้วบ้านก็จะมีสีสันขึ้นมาเลยเห็นไหม
อ๋อ ครับผม
<laughs> นี่หนูเป็นคนที่ไหนเนาะ
ผมเป็นคนกรุงเทพครับ
อุ้ยครูเทพหน้าตาดีเหมือนป้าเลย <laughs> ไม่ใช่ครูกรุงเทพแต่หน้าตาดี
<laughs>
<laughs> นะ
ป้าแช่มสวัสดีครับ
เออสวัสดีจ้าลูก
อ้าว พี่มีนไปแล้วเหรอครับ
อืม
เฮ้ยป้าแชมครับ
เออคะ
เมื่อคืนนะพี่มีนเขาเมามากเลยเขาบอกผมด้วยนะว่าหน้าผมเหมือนเหมือนหมา
เออยังไง เฮ้ยแต่ เคยได้ยินว่าน้องมีนเขาชอบหมานี่เฮ้ยหรือว่าเขาจะชอบ
ป้าแช่ม
อ่ะนะคะ
อย่าไปฟังไอเด็กนี่เยอะครับ เด็กนี่มันขี้โม้
แบบหมาได้หลอกกันอย่าทะเลาะกัน เออน้องมีนเดี๋ยวป้าจะไปกรุงเทพสักเดือนนึงหนูเอาอะไรไหมลูก
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะครับ
อ๋อก็ ก็มีของฝากจากกรุงเทพแล้วว่าเนาะ
ป้าแชม
เออ ป้าล้อเล่นนะป้า
ผมไปก่อนนะครับ
อาจ้าจ้าจ้าเอ้ยขูด
ไปก่อนนะคุณนิรันดร์
เออพี่มีนครับอย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับ
ก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะที่ประตู
รู้แล้วนะ
โลกของพี่มันดูเงียบเหงาใช่ไหมดู
นี่ละถูกต้อง
ได้ยินไหม
ถูกต้อง
เสียงหัวใจมันดังอยู
เขิน่เขิน
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตอนที่เข้ามาใกล้
อ่ะเดี๋ยวป้าไปก่อนนะลูก
กัน
ครับ
เพราะว่ามาเที่ยวบ้านป้านะ
จากโลกที่
อ๋อได้เลยครับ
อย่ามาคนเดียวนะ
เคยดูเฉย
เดี๋ยวพาพี่มีนมาด้วยครับ
ฮาเฟอ๋อเออเออมาด้วย
ตอนนี้มี